สวัสดีครับพบกับช่างรุดอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาเสื้อสูบ 4HG1 4HG1 ลูกค้าบอกว่าน้ำดัน เราจะมาดูกันว่า มันดันจริงไหมระหว่าง 1 2 3 4 1 2 3 4 แต่ที่เจอนะครับมันมีรอยไหม้รอยช็อตของประเก็น ไม่รู้ว่าวิศวกรออกแบบแบบไหนถึงบางเหลือเกินนะบางมาก ซึ่งการปาดเสื้อสูบนะครับ ในคลิป เคยมีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์ถามว่า ทำไมเดินเร็วจังมันจะหยาบไหมมันจะใช้ได้ไหม ขอตอบนะครับก็คือ เดินตอนแรกเราเดินหยาบๆนะครับตอนสุดท้ายเราค่อยเก็บละเอียดอีกทีก็เลยดูว่าช่างทำงานหยาบแต่ที่จริงละเอียดนะครับ เรามาชมกันเลยครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร 4HG1 ในตระกูล 4SG 4SK อันนี้ 4HG1 การปาดเป็นการปาด ด้วยหิน ไม่ใช่มีดนะครับ ใช้หินในการปาดหน้าเสื้อ จะสังเกตดูนะครับ สังเกตนะครับ มันจะกินด้านนี้ด้านนี้เสมอกันแล้ว ด้านนี้ด้านนี้เสมอกัน ด้านนี้โดนปาด แต่จากนี่มาถึงนี่ ด้านนี้ก็เสมอกัน เจอสาเหตุแล้วครับจากนี่มาถึงนี่นะครับสาเหตุแล้วก็ เนี่ย โดนน้ำดัน สาเหตุ ไอ้ที่เห็นเดินเร็วๆนี่ ยังไม่ได้เก็บละเอียดเด้อครับ หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมปาดเร็วจังเดินเร็วจัง ยังไม่ได้เก็บละเอียดนะครับ เนี่ย นี่ก็หนึ่งปัญหานี่ก็หนึ่งปัญหา แต่นี้เห็นได้ชัดน้ำแห้ง น้ำแห้งมาเสื้อโกงเสื้อบิดเสื้องอ เป็นไปได้หมดครับ หายยังหายยัง เนี่ย ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเหลืออีกนิดเดียว ครับหลายคนสงสัยว่าปาดไปปาดมามันจะบ่เยอะบ่เป็นมิล2 มิลบ่นะ ตอบเลยนะครับที่จริงปาดหน้าเสื้อสูบเนี่ยไม่เกิน จุดครึ่ง2 จุดนะอย่างมากก็3 จุด4 จุด หรือเต็มที่ก็5 จุดนะครับ คำว่า5 จุดบทแม่น5 มิลเด้อ5 จุดก็ประมาณสักครึ่งมิล ไอ้เสื้อนั้นผุสุดๆแล้วครับที่ว่า ใส่ถึง5 จุดเนาะ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนายช่างที่ปาดหน้าให้ดู เราก็เจอปัญหาแล้วนะครับเนาะปัญหาก็คือเสื้อมัน บิดตัว เสื้อมันบิดตัวแล้วก็ไปเป็นช็อตทำให้น้ำโป่งน้ำดัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีครับ